Lean Six Sigma คือวิธีการในการปรับปรุงคุณภาพ เพื่อให้สินค้าที่เราผลิตออกมามีคุณภาพที่ดีและลดค่าใช้จ่ายด้วย โดยหลักการแล้วก็คือการนำเอาวิธีการควบคุมคุณภาพ ที่เราเรียกว่า Six Sigma คือคุณภาพของสินค้าที่ออกมาเกือบจะ 100% หรือพูดง่ายๆคือ 1 ล้านชิ้นในหลักการของ Six Sigma เนี่ยเราจะมีของเสียได้ไม่เกิน 3.4 ชิ้น ซึ่งนั่นถ้าเราคิดอย่างเราท่านๆ อาจจะเห็นว่ามันมีการผลิตที่มีของเสียที่น้อยมาก แต่ถ้าพูดถึงว่าเราเปรียบเทียบกับการผลิตที่มีของเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นผลิตทีวี หรือโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง อาจจะมียอดขายมากกว่า 1 ล้านเครื่องนะครับ ซึ่งนั่นหมายถึงว่า เรายอมให้มีของเสียเกินกว่า 3.4 ชิ้นไม่ได้ในหลักการของ Six Sigma แต่ด้วยหลักการของ Six Sigma เนี่ยเป็นการควบคุมคุณภาพเท่านั้นนะครับ แต่การที่จะทำให้คุณภาพดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วย เราจึงนำเอาหลักการของ Lean Manufacturing มาผสมผสานกัน เพื่อที่จะทำให้มันลดต้นทุนในการผลิต ไปในขณะที่เราควบคุมคุณภาพไปด้วย เมื่อนำเอา Six Sigma และ Lean มารวมกันเป็น Lean Six Sigma แล้วจะทำให้เป้าหมายในการควบคุมคุณภาพ และการลดต้นทุนเป็นไปอย่างที่ดีและชัดเจนมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เราไปถึงในจุดของ Lean Six Sigma เนี่ยเรามีการแบ่งระดับของ Lean Six Sigma ออกเป็นการศึกษาในระดับตั้งแต่ White Belt หรือระดับ Introduction มือใหม่ ถัดขึ้นไปก็คือในระดับของ Yellow Belt คือคนที่รู้เรื่องมากพอสมควรแล้วนะครับ สามารถเข้าใจหลักการควบคุมคุณภาพ Green Belt คือผู้ที่สามารถที่จะแก้ปัญหาและเข้าใจหลักการได้เป็นอย่างดี มี tools มีเครื่องมืออยู่ในมือ ถัดจากนั้นก็จะเป็น Black Belt คือถึงขั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแก้ไขปัญหานะครับ และสามารถเป็น leader เป็นผู้นำในการแก้ปัญหาให้กับทีมงานได้ให้กับบริษัทได้ นอกจากนั้นก็จะเป็น Master Black Belt เมื่อมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นทำงานมาหลายปีนะครับในการช่วยแก้ปัญหาในการเป็น leader ของกลุ่มในการทำ Lean Six Sigma ก็จะเป็น ระดับอาจารย์นะครับ Master Black Belt นี่คือเป็นอาจารย์แล้ว เราสามารถที่จะแนะนำไกด์หรือเป็นโค้ชให้กับทีม Six Sigma ได้นะครับ อีกระดับหนึ่งซึ่งไม่พูดไม่ได้ก็คือระดับแชมเปี้ยนหรือผู้ที่ให้การสนับสนุน นอกจากจะเข้าใจแล้วว่าหลักการของ Six Sigma เป็นอย่างไร แต่ผู้ที่อยู่ในระดับแชมเปี้ยน ก็จะเป็นผู้ให้สนับสนุน ไม่ว่าจะเรื่องการเงินเรื่องการศึกษาให้กับทีมที่อยู่ในบริษัท เพื่อจะทำให้โปรเจกต์ Lean Six Sigma สำเร็จได้ครับ